คืนหนึ่ง กลางทะเลทราย อากาศหนาวเหน็บ ท้องฟ้ามืดสนิท แล้วจู่ๆ เสียงปืนก็ดังขึ้น กระสุนพุ่งเข้ามาจากทุกทิศทุกทาง ระเบิด อาร์ พี จี ตกใส่เป็นสายฟ้า เพื่อนของคุณถูกระเบิดกระแทกจนร่างกระเด็นไปกลางลานโล่ง เขาหมดสติ นอนอยู่ตรงนั้น ทุกคนถูกตรึงอยู่กับที่ไม่มีใครกล้าขยับ ถ้าเป็นคุณคุณจะทำยังไง คุณจะวิ่งออกไปช่วยเขาไหม ท่ามกลางกระสุนที่ยิงเข้ามาไม่หยุด หรือคุณจะเลือกที่จะรอ เพราะคุณรู้ดีว่าถ้าออกไปตอนนี้ คุณอาจตายได้ คำตอบของคำถามนี้ คือเรื่องราวที่เราจะเล่าให้ฟังวันนี้ครับ Fuel for Life Podcast ยินดีต้อนรับสู่ Fuel for Life เติมพลังให้ชีวิต วันนี้ผมจะพาคุณผู้ฟังไปรู้จักกับ Willie Apiata ชายคนหนึ่งจากนิวซีแลนด์ ที่เติบโตมาจากครอบครัวเรียบง่าย ชีวิตเด็กของเขาไม่ได้มีอะไรพิเศษ พ่อแม่แยกทางตั้งแต่เขายังเล็ก ไม่มีใครคาดหวังว่าเขาจะเป็นใครได้มากไปกว่านี้ แต่แล้ว ชายคนนี้ก็กลายเป็นตำนาน กลายเป็นชายผู้กล้าที่โลกต้องจารึกชื่อไว้ เขาคือคนแรกในรอบ ห้าสิบ ปีของนิวซีแลนด์ที่ได้รับเหรียญ Victoria Cross เครื่องอิสริยาภรณ์สูงสุดด้านความกล้าหาญของทหารเครือจักรภพ เหรียญที่น้อยคนในโลกจะได้สัมผัส เรื่องราวของเขาจะบอกเราว่า ความกล้าหาญที่แท้จริงไม่ได้วัดกันด้วยกล้ามเนื้อหรือความแข็งแกร่งของร่างกาย แต่มันเกิดขึ้นจากหัวใจที่พร้อมจะยืนหยัดเพื่อคนที่เรารัก วันนี้ผมอยากให้เรื่องราวนี้เป็นพลังให้คุณ ไม่ว่าคุณจะกำลังเผชิญอะไรอยู่ เพราะบางทีคำตอบที่เราหาไม่เจอ มันอยู่ในเรื่องเล่าของคนที่เคยยืนอยู่ที่ขอบเหวแล้วเลือกที่จะก้าวไปข้างหน้า พร้อมแล้วใช่ไหมครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลย Willie Apiata เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ที่นอร์ทอีสแลนด์ ประเทศนิวซีแลนด์ เขาเติบโตในครอบครัวชาวเมารี ชนเผ่าดั้งเดิมของนิวซีแลนด์ ที่มีวัฒนธรรมและความเชื่อเรื่องนักรบติดตัวมาแต่โบราณ แต่วิลลี่ไม่ได้เกิดมาในครอบครัวที่สมบูรณ์แบบหรอกครับ พ่อแม่ของเขาแยกทางกันตั้งแต่เขายังเป็นเด็กเล็กๆ เขาถูกเลี้ยงดูโดยลุงป้าน้าอา มีคนในชุมชนที่คอยช่วยเหลือกัน บ้านของเขาไม่ได้มีอะไรมากมาย ชีวิตก็เรียบง่าย แต่มีสิ่งหนึ่งที่ชุมชนเมารีมอบให้เขา นั่นคือคำสอนแห่งนักรบ คนเมารีเชื่อว่า ความเข้มแข็งของผู้ชายไม่ได้อยู่ที่การข่มคนอื่น แต่อยู่ที่การปกป้องคนที่อื่นต่างหาก คำสอนนี้ถูกปลูกฝังลงไปในจิตใจของวิลลี่ตั้งแต่เด็ก แต่ตอนเป็นเด็ก วิลลี่ก็เหมือนเด็กวัยรุ่นทั่วไปแหละครับ ไม่ได้มีอะไรพิเศษ เขาเรียนหนังสือธรรมดา ทำงานรับจ้างทั่วไป ชีวิตก็ไหลไปตามกระแส บางคนในชุมชนก็เริ่มมองว่าเขาคงไม่ได้ไปไหนมากกว่านี้ แค่เป็นหนุ่มชายฝั่งทะเลคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตแบบวันต่อวัน แต่ภายในใจของวิลลี่มีเสียงกระซิบอยู่เรื่อยๆ เสียงที่บอกเขาว่า ฉันต้องทำอะไรสักอย่างที่มีความหมาย ฉันอยากเป็นคนที่มีคุณค่ากับใครสักคนจริงๆ และแล้ววันหนึ่ง ตอนที่เขาอายุประมาณ ยี่สิบ ต้นๆ เขาก็ตัดสินใจ เขาเดินเข้าไปที่สำนักงานรับสมัครทหาร แล้วเขียนชื่อลงไป ไม่มีใครในครอบครัวคาดหวัง แม้แต่ตัวเขาเองก็ไม่รู้ว่าจะไปถึงไหน แต่เขารู้แค่ว่า ถ้าไม่ลองตอนนี้ เขาอาจไม่มีโอกาสอีกแล้ว หลังจากเข้าเป็นทหารได้ไม่กี่ปี วิลลี่ก็ได้ยินเรื่องราวของหน่วยหนึ่ง หน่วยที่ทุกคนพูดถึงด้วยความเกรงขามด้วยความศรัทธา นั่นคือ New Zealand Special Air Service หรือ NZSAS หน่วยรบพิเศษของนิวซีแลนด์ที่โหดระดับโลก เทียบเท่ากับ SAS ของอังกฤษ หรือ Navy SEALs ของอเมริกา การคัดเลือกเข้า NZSAS เป็นหนึ่งในการทดสอบที่โหดที่สุดในโลกครับ คุณต้องเดินป่าหลายวันไม่ได้หลับได้นอน แบกน้ำหนักหลายสิบกิโล ทนความหิว ทนความหนาว ทนความเจ็บปวด และที่สำคัญที่สุดคือ คุณต้องทนความอยากเหนื่อย ความอยากยอมแพ้ เพราะร่างกายจะบอกคุณตลอดเวลาว่า พอแล้ว มันไม่คุ้ม แต่ใจของคุณต้องดันให้คุณก้าวต่อไป วิลลี่ตัดสินใจสมัคร ครั้งแรกที่เขาเข้าค่ายฝึก เขาเกือบจะทนไม่ไหว เขาบอกตัวเองหลายครั้งว่า ฉันอาจจะไม่รอด แต่ทุกครั้งที่เขาล้มเขาก็ลุกขึ้นมา ทุกครั้งที่เขาอยากจะเลิก เขาก็นึกถึงคำสอนจากชุมชนเมารี นักรบที่แท้จริง ไม่ใช่คนที่แข็งแกร่งที่สุด แต่เป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ต่างหากคือนักรบที่แท้จริง และสิ่งที่ทำให้วิลลี่โดดเด่น ไม่ใช่ความเก่งของเขาเอง แต่มันคือความเห็นอกเห็นใจต่อเพื่อนๆ ความเต็มใจที่จะแบกภาระของคนอื่น ในการฝึกหลายครั้ง เมื่อเพื่อนร่วมทีมหมดแรง วิลลี่ก็จะเป็นคนที่ยื่นมือเข้าไปช่วย เมื่อใครสักคนแบกเป้ไม่ไหว เขาก็จะเป็นคนรับน้ำหนักนั้นมา เมื่อทีมกำลังจะพัง เขาก็จะเป็นคนที่ยืนหยัดไว้ ครูฝึกของเขาเคยให้คำนิยามเขาไว้ว่า วิลลี่ ไม่ใช่คนที่ส่งเสียงดัง แต่เป็นคนที่ไปยืนอยู่ตรงที่คนอื่นไม่กล้าไป และในที่สุด หลังจากผ่านการทดสอบที่โหดหินมาหลายเดือน Willie Apiata ได้รับปีกเงินของ NZSAS ติดหน้าอก เขาเป็นทหารหน่วยรบพิเศษอย่างเป็นทางการแล้ว แต่นี่ยังไม่ใช่จุดสูงสุดของเขา จุดสูงสุดของเขา จะเกิดขึ้นในคืนหนึ่งที่อัฟกานิสถาน คืนที่จะเปลี่ยนชีวิตเขา วันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันสี่ อัฟกานิสถานกลางดึก วิลลี่และทีม NZSAS ของเขากำลังปฏิบัติภารกิจลับในพื้นที่ทางตะวันออก ภารกิจครั้งนี้เป็นการเข้าจู่โจมฐานของกลุ่มกบฏที่ซ่อนตัวอยู่ในหุบเขา ทุกอย่างเป็นไปตามแผนจนกระทั่ง เสียงระเบิดดังสนั่น กระสุนเริ่มพุ่งเข้ามาจากทุกทิศทาง ทีมของวิลลี่ถูกซุ่มโจมตีอย่างหนัก มันไม่ใช่การปะทะทั่วไปครับ มันเป็นการโจมตีแบบถล่มเป้า กระสุน เอ็ม โฟร์ เอ เค สี่สิบเจ็ด อาร์ พี จี ยิงเข้ามาไม่หยุด เสียงระเบิดดังสนั่นไปทั่วทั้งหุบเขา ควันไฟและฝุ่นปกคลุมท้องฟ้า และแล้วสิ่งที่เลวร้ายที่สุดก็เกิดขึ้น หนึ่งในเพื่อนร่วมทีมของวิลลี่ ถูกแรงระเบิดจาก อาร์ พี จี กระแทกอย่างแรง ร่างของเขากระเด็นไปกลางลานโล่ง เขาหมดสติ นอนนิ่งอยู่ตรงนั้น ตรงนั้นคือเขตตาย ไม่มีที่กำบัง ไม่มีอะไรปกป้อง กระสุนยิงเข้ามาจากทุกมุม ทุกคนในทีมกำลังถูกตรึงไว้ ไม่มีใครสามารถเข้าถึงผู้บาดเจ็บได้ ทุกคนรู้ว่าถ้าใครออกไปตอนนี้เท่ากับตาย แต่มีชายเพียงคนเดียวที่ไม่คิดอย่างนั้น Willie Apiata เขามองไปที่เพื่อนที่นอนอยู่กลางลานโล่ง เขาเห็นร่างที่ไม่ขยับ เห็นเลือด เห็นอันตราย แต่เขาไม่ได้เห็นความตาย เขาเห็นแค่เพื่อนที่ต้องช่วย ไม่มีเวลาให้คิด ไม่มีเวลาให้ชั่งใจ วิลลี่ลุกขึ้นแล้ววิ่งออกไป เขาวิ่งฝ่ากระสุนที่ยิงเข้ามาไม่หยุด กระสุนเฉี่ยวหัวเขา ฝุ่นระเบิดขึ้นรอบตัว เสียงปืนดังสนั่นในหู เขาไม่ได้หยุด เขาไม่ได้ยิงสวนกลับ เขามีเป้าหมายเดียว นั่นคือไปถึงเพื่อน และเมื่อเขาไปถึง เขาก็เห็นว่าเพื่อนของเขายังหายใจอยู่ แต่หมดสติ เพื่อนคนนี้ตัวใหญ่ หนักเกิน เก้าสิบ กิโล แถมยังสวมเสื้อเกราะและอุปกรณ์รบเต็มตัว แต่วิลลี่ไม่สนใจ เขายกเพื่อนขึ้นบ่าตัวเอง แล้วเขาเริ่มเดินกลับ ใช่ครับ ไม่ใช่วิ่งแต่เป็นเดิน เพราะเขาไม่สามารถวิ่งได้อีกแล้ว ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะน้ำหนักหนักเกินไป เขาเดินทีละก้าวกระสุนยังคงยิงเข้ามา เขาล้มลงไปหนึ่งครั้ง กระสุนเฉี่ยวเกือบถูกตัว ฝุ่นระเบิดขึ้นทั่ว แต่เขาลุกขึ้นใหม่ เขายังแบกเพื่อนอยู่ เขายังเดินต่อ หัวใจของเขาเต้นรัวจนเกือบระเบิด ปอดของเขา หายใจแค่พอให้ร่างกายยังเคลื่อนไหวได้ แขนของเขาชาไปหมด แต่เขาไม่ปล่อย เขาไม่มีเวลาคิดถึงความกลัว เขามีแค่เสียงในหัวที่ตะโกนว่า เขาต้องรอดฉันต้องพาเขากลับไป และในที่สุด หลังจากที่รู้สึกเหมือนเวลาหยุดนิ่ง วิลลี่ก็เดินกลับถึงจุดกำบังได้สำเร็จ เขาวางร่างเพื่อนลงอย่างระมัดระวัง แล้วทีมแพทย์ก็รีบเข้ามาช่วย เพื่อนของเขารอดชีวิต วิลลี่นั่งลงพิงกำแพง หายใจไม่เป็นจังหวะ เหงื่อไหลไปทั่วตัว มือของเขาสั่น ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะร่างกายของเขาเพิ่งจะประมวลผลได้ว่าเพิ่งเกิดอะไรขึ้น เพื่อนร่วมทีมของเขามองมาด้วยสีหน้าที่บรรยายไม่ได้ ไม่มีใครพูดอะไร แต่ทุกคนรู้ว่า พวกเขาเพิ่งได้เห็นอะไรบางอย่างที่พิเศษกว่าคำว่าความกล้าหาญ พวกเขาเพิ่งได้เห็นความรักที่ยิ่งใหญ่กว่าความตาย หลังจากภารกิจนั้นจบลง เรื่องราวของวิลลี่ก็เริ่มแพร่กระจาย ผู้บังคับบัญชาของเขารายงานเหตุการณ์ขึ้นไป ทหารในหน่วยต่างพูดถึงสิ่งที่เขาทำด้วยความเคารพอย่างสุดซึ้ง และในที่สุด รัฐบาลนิวซีแลนด์ก็ตัดสินใจ วันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันเจ็ด Willie Apiata ได้รับ Victoria Cross for New Zealand เครื่องอิสริยาภรณ์สูงสุดด้านความกล้าหาญของทหารเครือจักรภพ เหรียญที่มอบให้กับทหารที่แสดงความกล้าหาญเหนือมนุษย์ ที่เสี่ยงชีวิตเพื่อช่วยคนอื่น เหรียญที่น้อยคนในโลกจะได้สัมผัส นี่คือครั้งแรกในรอบ ห้าสิบ ปีที่นิวซีแลนด์มอบเหรียญนี้ให้กับใครสักคน พิธีมอบเหรียญจัดขึ้นที่ Government House ในเมืองเวลลิงตัน วิลลี่ยืนอยู่ตรงนั้น ในชุดทหารเต็มยศ รับเหรียญจากผู้ว่าการ ทั้งประเทศจับตามองสื่อทั่วโลกรายงานข่าว ชายจากชายฝั่งเมารีที่ไม่มีใครรู้จัก ตอนนี้กลายเป็นวีรบุรุษของชาติ แต่สิ่งที่น่าทึ่งที่สุดไม่ใช่เหรียญ มันคือคำพูดของวิลลี่ เมื่อนักข่าวถามเขาว่า คุณรู้สึกยังไงที่เป็นฮีโร่ของประเทศ วิลลี่ตอบด้วยน้ำเสียงเรียบง่าย แบบคนเมารีที่ไม่ชอบอวด ผมแค่ทำในสิ่งที่เพื่อนของผมสมควรได้รับ ถ้าผมไม่ทำ ใครจะทำ ไม่มีคำพูดยกตัวเอง ไม่มีการอวดความกล้า เขาพูดราวกับว่า นั่นเป็นเรื่องธรรมดาที่เขาควรทำ และนั่นแหละครับคือความยิ่งใหญ่ที่แท้จริงของเขา ไม่ใช่การกระทำในคืนนั้น แม้มันจะยิ่งใหญ่มากแค่ไหน แต่มันคือหัวใจที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลง หัวใจของนักรบเมารีที่เชื่อว่า ความเข้มแข็งคือการกล้าที่จะปกป้องคนอื่น หลังจากได้รับเหรียญเกียรติยศ ชีวิตของวิลลี่ก็เปลี่ยนไป เขากลายเป็นคนดังในชั่วข้ามคืน ทุกที่ที่เขาไปผู้คนก็จะจดจำเขา แต่วิลลี่ไม่ได้เปลี่ยนแปลง เขายังเป็นคนเดิม พูดน้อย ถ่อมตัว และไม่ชอบความวุ่นวาย หลังจากรับใช้ชาติมาหลายปี วิลลี่ตัดสินใจออกจากหน่วย NZSAS เขากลับมาใช้ชีวิตในชุมชนเมารี เขาไม่ได้ไปอยู่ในเมืองใหญ่ ไม่ได้ใช้ชื่อเสียงของเขาหาผลประโยชน์ เขาเลือกที่จะกลับไปรากเหง้า เขาใช้เวลาอยู่กับครอบครัว สอนเด็กๆในชุมชนเรื่องความเข้มแข็งและความรับผิดชอบ เขาบอกกับพวกเขาว่า ความกล้าไม่ได้อยู่ที่การต่อสู้ แต่อยู่ที่การยืนหยัดเพื่อคนที่เรารัก ประเทศนิวซีแลนด์มองเขาเป็นวีรบุรุษในชีวิตจริง และนี่แหละครับ เรื่องราวของ Willie Apiata ชายธรรมดาคนหนึ่ง ที่เลือกทำบางอย่างที่ไม่ธรรมดาในคืนมืดที่สุดของชีวิต ถ้าคุณสังเกตดีๆ เรื่องนี้ไม่ได้มีตัวละครเหนือมนุษย์ ไม่ใช่เรื่องของคนที่แข็งแรงที่สุด เร็วที่สุด หรือยิงปืนแม่นที่สุด แต่มันคือเรื่องของคนที่ตัดสินใจไม่ทอดทิ้งเพื่อน แม้จะต้องเดินฝ่ากระสุนเข้าไปสู่ความตายก็ตาม สิ่งที่ทำให้วิลลี่กลายเป็นตำนาน ไม่ใช่เพราะเขาไม่กลัว แต่มันคือการยอมรับว่ากลัว แล้วก้าวไปทั้งที่หัวใจกำลังสั่น นั่นแหละครับ นิยามความกล้าหาญที่แท้จริง และสำหรับเราทุกคนที่กำลังฟังอยู่ เราอาจไม่ต้องไปแบกใครท่ามกลางกระสุนเหมือนเขา แต่ในชีวิตประจำวันเรามีช่วงเวลาแบบนั้นทั้งหมด วันที่เรารู้สึกเหนื่อย วันที่เราอยากถอย วันที่เรารู้สึกว่าตัวเองไม่เก่งพอ ไม่พร้อมพอ หรือไม่มีใครคาดหวังในตัวเราเลย แต่ถ้าเราก้าวต่อแม้เพียงก้าวเดียว ถ้าเรายืนหยัดเพื่อคนที่เรารัก หรือเพื่อตัวเราในอนาคต คุณกำลังทำสิ่งเดียวกับที่อาเปียตาทำแล้ว เพียงแค่สนามรบของคุณมันดูแตกต่างออกไปเท่านั้นเอง ขอให้เรื่องนี้เป็นพลังนะครับ เวลาเจอวันที่มืดอย่าเพิ่งคิดว่าคุณอ่อนแอ เพราะบางครั้งความเข้มแข็งก็เกิดขึ้นในวันที่เราแทบไม่เหลือแรงเหมือนกัน และถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ ชอบแรงบันดาลใจที่ซ่อนอยู่ในหัวใจของนักรบตัวจริง ฝากกดติดตามช่อง Fuel for Life เติมพลังให้ชีวิตไว้ด้วยนะครับ ทุกตอนที่ผมทำผมตั้งใจเล่าให้คุณรู้สึกว่า คุณไม่ได้สู้คนเดียว และเจอกันตอนหน้า สวัสดีครับ